บ่อน้ำสวนเงาะโกเชา ดูมันแรงจัด เงาะแก่แห้งหมดเลย ปีนี้ ไม่ได้ผลผลิตหรอก ถ้าฝนอย่างเดียวค่ะพี่น้อง นี่แหละบ่อน้ำที่ล่อเลี้ยงสวนเงาะเพิ่น เพิ่นต้องขุดบ่อเพิ่ม เพราะว่าน้ำให้มาต้อนโฮมกันพี่น้อง บ่อน้ำสวนเงาะโกเชา เสียงหมาเห่า